เอาละครับไซส์สวยๆอีกตัวครับ อืมทีเด็ดอะทีเด็ดอะ นี่ฮะ กินที่สองคันเลย เอ้ย ทีเด็ดอะครับ ทำเป็นเล่นไป ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่าโอ้ยรถเยอะเลยวะ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ก็ได้ได้มาลองหน่อยนะครับ ก็ห่างหายไปประมาณหกเดือนนะครับ เอ่อช่วงนี้ก็ มีนักตกปลาก็ส่งงานแล้วปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแวะมาดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะหมาย น้ำเยอะนะครับ ก็น้ำก็เต็มคลองเลย น้ำเยอะนะครับ ประมาณนี้ ดู นักตกปลาเยอะไหมนักตกปลาก็เบาบางนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปัญหาของเราคือนี่เลยนะครับ ตะข่ายนะครับนี่ ก็คือตะข่ายตะข่ายนี่คือวางขวางคลองเลยนะครับ เป็นร่องเป็นร่อนเป็นร่อนไปนะครับนี่ เอ่อตรงที่ผมอยู่จะอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างประตูสองประตูสามอันนั้นประตูสองนะ นะครับ แล้วก็ นะครับ ตรงนู้นจะเป็นประตูสามนะครับ แล้วก็จะเป็นมราชภัฏธนบุรีนะครับ ก็ผมก็อยู่กึ่งกลางนะครับ ระหว่างคลองนะครับ โอ้รถวิ่งเร็วมากเลยนะครับ <laughs> โคตรเสียวอะนะครับ ก็นักตกปลาก็มีนะครับ แต่เบาบางนะครับ น้ำก็ยังเยอะอยู่ น้ำเยอะนะครับ น้ำเต็มคลองเลย นะครับ ก็นานาก็ส่งงานแล้วเราจะไม่มีงานส่งเลยมันก็ยังไงอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ อุปสรรคของเราวันนี้คือนี่ครับตะข่ายนะ วางขวางคลองเลยนะครับ เป็นแนวเป็นแนวเลยนะครับ นู่นก็ใช่นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูของเหยื่อนะครับ วันนี้ก็จะเป็น เอ่อสูตร เร่งด่วนสูตรด้นสดนะครับ ก็คือ ไม่ได้หมัก ไม่ได้หมักเหยื่อไว้นะครับ ก็นี่คือสูตรด้นสดนะครับ เอามาผสมหน้างานนะครับ ก็ประมาณนี้นะดูเอาไว้นะ ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างแค่นี้พอนะครับสำหรับงานด้นสดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รำระเบิดเขาค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ส่วนผสมนะครับ ก็ประมาณนี้มีรำมีโอเมก้ามีเอ่อขนมปังรุ้งปลาเกตนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราผสมรวมกันหมดเลยนะครับ ทีเดียวจบเลยนะครับ แล้วก็ตีทีเดียวเลยนะครับ มีเวลาเล่นประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้วห้าโมงพอดีนะครับห้าโมงพอดีเลย วันนี้ห้าโมงพอดีโอ้โหรถวิ่งเร็วมากเลย ประมาณนี้ดูสิเราจะมีผลงานเหมือนคนอื่นเขาไหมนะครับ มานี่โอ้ยรถวิ่งเร็วมากนะครับ <laughs> โอ้ยน่ากลัวว่ะ นะครับก็ช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะนะครับใครที่ติดตามข่าวนะครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ รถวิ่งเร็วจริงๆนะ ประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวเราเสียเวลามาเยอะแล้วเดี๋ยวเราผสมเหยื่อแล้วก็ ตกกันเลยดีกว่านะเม็ดโฟมนะครับผมเม็ดโฟมเล็กร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีอะไร ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าไปเราลุยกัน อย่างละหนึ่งเลยนะครับ สมหน้างานด้นสดนะครับ นะครับอันนี้เลย เย็ดเฮ้ ขยะเก็บกลับไปด้วยนะครับ อย่าทิ้งให้เขาด่าดิ ขยะนี้ ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะเก็บขยะกลับบ้านนี่ <laughs> เนาะ อย่าให้เขาว่าเราหลายนะครับ พวกอย่าให้เขาว่าเราหลายนะครับพวกนักตกปลาเนี่ยพวกไอ้ก่อขยะนะครับ เก็บกลับบ้านไม่ใช่เรื่องยากครับไม่หนักครับไม่หนัก ง่ายง่าย ประมาณนี้ครับ ผสมน้ำตกได้จ้า ก็คือผมไม่ได้หมักเหยื่อ เอาไว้นะครับก็ เลยต้องมาด้นสดหน้างานนะครับ เดี๋ยวส่งส่งเหยื่อก่อนคันนึงนะครับรอดูดูซิว่าปลามีเข้าไหม ถ้าเหยื่อถ้าเหยื่อดีจริงไงตะข่ายก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้โม้อะ อะไร นี่ครับ นี่ครับสองตัวติดๆเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาเริ่มเข้าแล้ว มาทีสองตัวเลยแต่เป็นตัวน้อยนะ <laughs> ตัวน้อยเกิน ได้ ครับ เริ่มขยับไซส์แล้ว มาแล้วครับโอ้กินสองตัวติดเลย อ๋อ นี่ฮะ กินที่สองคันเลย เอ้ย ทีเด็ดอะครับ ทำเป็นเล่นไป เอาละครับไซส์สวยๆตัวครับ อืมทีเด็ดอะทีเด็ดอะ หลัง ได้ เบ็ดเลย ครับ ก็อาจจะได้เก็บเบ็ดแล้วนะครับดู สภาพครับดูนี่ฮะมาเป็นแพเลย เอ่อสวะ หญ้านะครับผักตบนะมาเป็นแพเลยนี่ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งพอดีนะครับก็เดี๋ยวผมว่าผมคงต้องเก็บเบ็ดเลยแล้วกันนะครับ กว่าสวะชุดนี้จะ เลยออกไปจากหน้าหมายก็คงจะใช้เวลาพอสมควร ยังไงก็เก็บเบ็ดเลยแล้วกันนะครับ ก็ลงเบ็ดก็ประมาณอ่าสิบสิบเอ็ดนาฬิกาห้าโมงเช้านะครับ ลงเบ็ดก็ประมาณห้าโมง ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงนิดๆก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมเก็บของเก็บอะไรก่อน เดี๋ยวเรามาส่งงานกันนะครับ ก็ประมาณนี้ โอ้ชีวิตเลย เพิ่งลงไปได้สามชั่วโมงเองนะครับเนี่ย ดูซะก่อน โหดเกินดูดูดู มีตะข่ายอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับตะข่ายเนี่ย เรียบร้อยแล้วเนี่ย เนี่ยมีตะข่ายอยู่นะครับ ตรงนี้แล้วก็นู่นก็ใช่นะครับ ตะข่ายขนาบข้างเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงตะข่ายเขา โอเคครับ ประมาณนี้แหละ โอเค ชีวิต ผลงานสามชั่วโมงนะ พอได้อยู่นะ ดู มีไซส์สวยๆมาสองสามตัวอยู่ นี่นะฮะ ผลงานสามชั่วโมงนะ ก็ ลงเบ็ดประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะ เก็บเบ็ดแล้วนะครับ ดู จำเป็นต้องเก็บเบ็ดครับ <laughs> ดูสภาพหมายอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะครับ เก็บเบ็ดแล้วนะครับ ประมาณนี้ พอได้อยู่นะครับสามชั่วโมงนะ ก็มีไซส์สวยๆมาสามสี่ตัวเปล่า พอได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิก็ฝากสูตรเหยื่อเอาไว้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ไม่มีไม่มีเหยื่อตกปลา หรือว่ายังไม่รู้จะเอาเหยื่ออะไรมาตกปลานะครับ หรือว่ายังไม่มีเหยื่อที่แบบ เป็นของตัวเองยังไม่มีหัวเชื้อเป็นของตัวเองประมาณนี้นะครับ ก็เก็บไว้เป็นแนวทาง นะครับ เอ่อสูตรเหยื่อก็ไม่ยุ่งยากนะครับ น่าจะมีขายเกือบทุกร้านนะครับ ประมาณนี้ นะครับ กับแนวทางการ ทำเหยื่อตกปลานะครับ หรือใครที่ไม่ได้หมักเหยื่อไว้นะครับ หรือว่ามาด้นสดเอาหน้างานประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับสูตรนี้ นะครับ ก็พอได้อยู่ ก็คือมีตัวแน่นอนนะครับ ประมาณนี้สำหรับหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากครับ